ไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่กับหมายเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ เรามี ผู้ช่วยมาเพิ่มหนึ่งคนนะครับ โอ้พูดไม่ทันขาดคำครับ วิทย์ปลามาแล้วครับผม ดูครับ
แม่โทรปลาเนาะ
แม่โชว์ปลาหน่อย
ถูกไหมคะ
โชว์ไม่ทันนะครับ <laughs> รีบตกครับเดี๋ยวปลาหนีฮะ บรรยากาศก็เมฆจะเยอะนะครับวันนี้ หลังจากที่เมื่อวาน ก่อนหน้านี้คือฝนตก กับเช้าอีกวันหนึ่ง เราก็มาที่เดิมนะฮะ ก็เมฆก็จะหนาๆหน่อยแต่เช้าเลยครับ
อุ้ยหลุดเลย
อุ้ยหลุด อือหือ เสียดาย มันจมไปพักหนึ่งแล้ว
มือมือ
ได้มั้งยังอ่ะ
ดูหมูหมูเจ้าไหมอ่ะ
วิทย์อีกแล้วครับวิทย์อีกแล้ว
ไม่ได้เป็นหนึ่งกับเพื่อน
เมื่อกี้นี้ถ่ายไม่ทันนะ เข้าดีมากเลยนะครับ คนนู้น กลับมาชมของเราต่อครับ ต้องบอกว่า เงียบเหงาครับ <laughs> เงียบกริบ
เอาเนี้ยเอาลงน้ำเนาะโอ้ยมันที่ช่วย
ลากไปแล้วลากไปแล้ว
ผมบอกว่ามันอยู่ข้างในว่ามันคือ
อืมหลุดอีกแล้ว
ไว้ใจร้อน
ใจร้อนไปหน่อย
ล้างไปที
เราจะว่าปลามันต้องทันแล้ว มันก็แบบเป็นทักเรียนเนี่ยไปแล้วกุ้งเราอยู่ โอ้ย
เรือ
เนี่ยเลยนะ
ปลาขาว
ได้ปลาขาวตัวเล็ก อีกคันก็ตอดแล้ว ไม่โดนนะฮะ หลุด
ทำไมแม่ไม่เอาสวิงวะ
ได้ตัวครับแม่
แต่ที่บอกนั่นคือปลาตะเพียน
โอ้โห
อยู่เหนือขึ้นมาแล้ว
เอาเอาเอา ดูแต่ของคนอื่น
อย่างนี้ก็ไม่เอา
แอบกินไม่รู้ตัว
อยู่น้องปันมาแล้ว เดี๋ยวพูดต่อ
คันนี้ต่อแล้ว คันขวาต่อแล้ว
ได้
ลูกปลา
นะคะ
ปลาอะไร <laughs> ปลาตะเพียนขาว
ไม่ถึง ต้องใส่
ดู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  โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ้าวเจอยัง
เห็นแล้วครับ ตัวใหญ่ด้วย
ถ้ามีแล้วมันจะนี้
รีบเก็บเร็วรีบเก็บเร็วเดี๋ยวมันมาอีก เอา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 เร็ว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 อุ้ยอุ้ย เร็ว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 ดึงสูงดึงสูง อุ้ย
นี่นึกว่าตัวเล็ก
หนูตัวเล็กโอ้โหตัวใหญ่จัดฮะตัวนี้อืม
เหงือแดง
ปลานี้นะเงือกแดงเลยอะ ลุ้นแทนครับโอ้ตัวใหญ่จริง จับดีๆจับดีๆ เสียว
มันกินเหมือนตัวเล็กไง
มันตอดนิ่มๆๆเหมือนตัวเล็กเลย เราก็นึกว่าปลาตัวเล็กอะเยอะมาที เสียวแทนเสียวเสียว เสียวหลุดฮะ โอ้ยประเดิมนะครับย้ายที่ เปลี่ยนที่ครับ ตัวแรก อุ้ยอันนี้ตัวเล็กครับอันนี้ตัวเล็ก จะถือว่าใช้ได้ฮะ หลังจากที่ได้ตัวใหญ่ไปเมื่อสักครู่ จมแล้วจมแล้วจมแล้ว ปลานิลครับปลานิล เห็นแล้วต้องลุ้นแทนทุกทีเลย อือ จมแล้วจมอุ้ยหลุด
ปลาฉลาด
ปลาฉลาดครับอืม ยังกินเบ็ดไม่ดีฮะหลุดเลย แอบเสียดายนิดนึง แต่ไม่ค่อยเสียดายมากเท่าไหร่ไม่ใช่ปลานิลครับ ต่ออีกแล้วครับต่ออีกแล้ว จมแล้วจมแล้ว ปลาฉลาดอีกแล้วครับไม่รู้ว่าตัวเดิมหรือเปล่าที่หลุดไปเมื่อกี้ มากินอีกแล้ว ยังไงก็เอาครับ มันมาหาเราแล้ว
เนี่ยหมดแล้ว
เยี่ยมหมดละทิ้งไว้ก่อน
ใช่ไหมเธอ
ปลาอะไรปลาขาว
ปลาอะไร
ลูกปลาขาว
ทำไมวะ
จมสวย ดึง ดึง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 
อุ้ยเน็ต
อุ้ยปะปะปะสู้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  ไหนไหนไหน จับไม่ได้ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เบ็ดงงเลยฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่จัด
อ้วน
จับดีๆจับดีๆตัวอ้วนด้วย โอ้ยเบ็ดงงเลย มาครับมาตัวครับมาตัวแล้วมาตัวแล้ว สองตัวคู่ครับ อุ้ยมาตัวนึงแล้วก่อนนี้ก่อนนี้ได้ไปตัวนึงนะครับดู ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับดูไซส์ ไส้เดือนยังติดคาปากอยู่เลยครับ ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง เดี๋ยวตกใหม่ครับ แล้วเมื่อกี้มันจมแล้วทำไมไม่ดึงทีแรก มองอะไรอยู่
แกมองอะไรแล้วเกี่ยวไส้เดือนแกก็ไม่ไม่ช่วยดูบอกว่าช่วยดูไว้
พอมันมันมันก็จมปุ๊บปุ๊บเลย
ก็พอจับมันก็ไม่จมแล้วไง
เออ
มันแค่นิดเดียว
นั่นนี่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  ดึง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  อย่าให้มันดิ้นตรงดิน เดี๋ยวมันหลุด อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลานิลครับปลานิลไซส์โตโตอีกแล้ว
กำลังจะทะเลาะกัน
เกือบทะเลาะกันแล้วครับ
ไม่ช่วยกันดูเลย
ไม่ช่วยกันดูเลยเบ็ดมีหลายคัน ครับตอนนี้ก็ เวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ มาตั้งแต่เช้า เราก็มาดูกันว่าช่วงเช้าจนถึงบ่ายโมงครึ่งนี้ เราได้ปลาขนาดไหน เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะครับ ต้องเอาหลบแดดหน่อยเดี๋ยวมันร้อนฮะ นี่ครับ ก็หลายตัวอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆ วันนี้จะได้แต่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ตัวเล็กไม่ค่อยได้ แต่ปริมาณน้อย แต่ตัวใหญ่ครับ ส่วนอันนี้ ของแม่ผมเองครับ ก็ได้มาเหมือนกัน นี่ ก็ได้หลายอยู่เยอะอยู่ครับ กับเวลาอีกที่เหลือครับ เรามาคอยดูว่าเราจะได้เพิ่มอีกสักเท่าไหร่ ติดตามชมกันครับ
มันก็ไม่ดู
ไม่ทันได้ดู ไม่ทันได้มอง
ดูอะไร ฮะ
ไม่ทันได้มองครับ
อะไรนะ
ไม่ทันได้มอง มองไม่ทัน มันแอบกิน
เออ ไม่เป็นปลาแบบอันปลาหน้า เออ เออเอาเลยมันไปยังไงวะ
เก็บเบ็ดฝรั่งเถอะ เอาสักอย่างหนึ่ง
มันก็ปลาต่อไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
ปลาตอดหรืออะไร
ปลาต่อไม่ใช่เหรอ
เบ็ดฝรั่งอะ
เออ
ใช่หรือวะ
เนี่ย
เออ ใช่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 เว้ย
อืม
อะไรไปผ่านอะไรขนาดนั้นนะ
จะรู้เหรอ ยังอยู่ไหน
มาทำให้ นู่นไปดูไอ้คันนู้นด้วย
ยังอยู่ไหนไม่รู้ปล่อยเม็ดด้วยเห็นไหมนั่นน่ะ
ได้ด้วย โอ้ ได้ไหม
ได้ไม่ให้หลุดอ่ะ
เกือบ เกือบ เกือบ
ดูพลังเที่ยงไว้นะ
อ่ะ ถ่ายก่อน อ๋อ นี่ครับ ปลาตะเพียน เมื่อกี้นี้ถ่ายไม่ทันนะครับ เนื่องจากว่ากำลังคำนวณฝนฟ้าอากาศครับ ดูครับ มืด มืดครึ้มมาแล้วครับ มืดครึ้มมาแล้ว และคาดว่าอีกไม่นานฮะ ต้องมาถึงเราแน่ๆ ก็บรรยากาศจะเริ่มมืดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจนะครับ โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
หลุดหลุดครับหลุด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 
ช่วยกันให้เราหน่อย
นี่ฮะ ปลาตะเพียนขาว ตะเพียนทราย ได้ด้วย โอ้ได้ไหม
ได้ ให้ดูนะ
เกือบเกือบเกือบ
ดูพลังเที่ยงไว้นะ
นี่นะครับผลงานวันนี้ ทางสีเขียวนี่ก็คือของพวกผมนะครับช่วงเช้ามา ก็จะได้แต่ช่วงบ่ายที่บอกไปทีแรกคือ ไม่ได้ไม่กินแล้วครับก็จะได้อยู่เท่านี้เอง ก็มีทั้งเล็กบ้างใหญ่บ้างครับดูไซส์ จะมีตัวใหญ่ก็มีเหมือนกันครับ ส่วนทางซ้ายนี่คือของแม่ผมครับ ใหญ่กว่าเยอะครับ แล้วก็เยอะกว่าด้วย ดูแต่ละตัวครับอ้วนๆไซส์กำลังกินครับฝ่ามือ เห็นไหมครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม ช่องของพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ